โอเคสวัสดีครับ วันนี้เรามาในนามของบริษัท PEA ENCOM Smart Solution นะครับ งานนี้ก็จะเป็นงานติดตั้งเป็นระบบ on-grid ขนาด 5 กิโลวัตต์นะครับ เซตนี้ที่ลูกค้าเลือกนะครับ จะเป็นเซตตัว standard ของเรานะครับ ในเซต standard ก็จะประกอบด้วยอินเวอร์เตอร์ DC ขนาด 5 กิโลวัตต์ 1 ตัวนะครับ แล้วก็แผงเป็นแผง mono half cell นะครับของ Omori ขนาด 410 วัตต์จำนวน 12 แผงนะครับ แล้วก็ในเซต standard ตัวนี้นะครับ เราจะประหยัดค่าไฟได้ต่อเดือนนะครับ ประมาณ 2,500 บาทถึง 3,000 บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็ในเซต standard นะครับ หรือว่าเซต ต่างๆของเรานะครับ เราจะรวมค่าดำเนินการขออนุญาตไฟฟ้านะครับ ค่าเดินเรื่องในส่วนของอบตนะครับ แล้วก็ค่าดำเนินเรื่องในส่วนของกกทนะครับจนเสร็จนะครับลูกค้าสามารถใช้แล้วก็ขอขนานหรือขอขายไฟกับไฟฟ้าได้เลยนะครับ ส่วนตัวในการติดตั้งระบบอุปกรณ์ต่างๆ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันนะครับ ว่าแผงตามมาตรฐานของกสทหรือการไฟฟ้าเราติดตั้งยังไงนะครับ ตัวขนาดสายไฟต่างๆอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้นะครับตามมาตรฐานของกสทเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเดินระบบกาวนะครับ จากแผงลงมาด้านล่างตามท่อ PVC นะครับแล้วเราก็มาลงกาวหลอดตรงนี้กาวหลอดที่เราใช้เราจะใช้ยาวขนาด 3 เมตรนะครับ 3 เมตร แล้วก็ขนาดจะเป็น 5 หุนะครับ 5 หุ ทีนี้ในการเชื่อมต่อระหว่างสายกับตัวกาวหลอดนะครับ เราจะใช้ตัว one time ในการเชื่อมเพื่อให้ตัวเนื้อทองแดงนะครับสองอย่างหล่อเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราเชื่อมต่อยังไงนะครับสำหรับตัว one time พี่ดูจุดได้เลยครับ โอเค ตอนนี้ก็เชื่อมโดยวิธี one time นะครับ one time หรือเป็นภาษาเป็นศัพท์เราเรียกว่า thermal weld เดี๋ยวก็จะเชื่อมเพื่อให้สายทองแดงกับตัวกาวหลอดเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราหลังจากเชื่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอให้มันเย็นก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าการทดสอบวัดค่าโอห์มเราจะได้ที่ค่าที่เท่าไหร่นะครับ โอเค หลังจากที่เราทำระบบกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เราเชื่อมต่อด้วยตัว one time นะครับ ตัวนี้นะครับ ระหว่างสายทองแดงนะครับ กับตัวกาวหลอดก็เป็นเนื้อเดียวกันแล้วตอนนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะทำการ test ค่ากาวนะครับ โดยใช้ตัว ground tester ตัวนี้นะครับ เราก็จะวัดค่ากาว นี้นะครับ ค่ากาวที่ได้ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ 1.8 โอห์มนะครับ 1.8 โอห์มแต่ว่าค่าตามมาตรฐานการไฟฟ้าเนี่ยค่ากาวจะต้องไม่เกิน 5 โอห์มก็แปลว่าอะไรแปลว่าตัวนี้ค่ากาวเราได้ตามมาตรฐานการไฟฟ้านะครับไม่เกิน 5 โอห์ม โอเคนะครับ ที่เราเดินสาย PV จากด้านบนลงมาแล้วนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งระบบจริงเราต้องทดสอบความเป็นฉนวนของสายก่อนนะครับโดยใช้ตัวมิเตอร์นะครับ insulation tester นะครับเราก็จะปล่อยแรงดันไปที่ประมาณ ตัวนี้เครื่อง test จะปล่อยแรงดันที่ 500 โวลต์นะครับเราปล่อยแรงดันไป 500 โวลต์เนี่ยเพื่อทดสอบความเป็นฉนวนของสาย ตามมาตรฐานวสทนะครับเขาระบุไว้ว่าความเป็นฉนวนของสายเนี่ยค่าความต้านทานจะต้องไม่น้อยกว่า1เมกะโอห์มนะครับเดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันนะครับตอนนี้เราทดสอบระหว่างขั้ว PV ขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ แล้วเราก็จะปล่อยแรงดันที่ 500 โวลต์นะครับตอนนี้ทำการ test ค่าที่โชว์ได้ตอนนี้ค่าความต้านทานจะขึ้นมาที่ 550 เมกะโอห์มนะครับก็เป็นค่าที่สูงกว่ามาตรฐานนะครับก็ถือว่าผ่าน ตอนนี้เราทดสอบความเป็นฉนวนระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบเราก็จะทำการทดสอบขั้วบวกกับกาวแล้วก็ขั้วลบกับกาว ถัดในถัดไปนะครับโอเคครับ ขั้วบวกกับกาวนะครับ ขั้วบวกกับกาวตอนนี้เราก็จะปล่อยแรงดันไปที่ 500 โวลต์เหมือนกันนะครับ ปล่อยแรงดันไปที่ 500 โวลต์ค่าความต้านทานก็จะขึ้นมาที่ 550 เมกะโอห์มนะครับก็ถือว่าผ่านตามมาตรฐาน ต่อไปก็จะเป็นขั้ว ลบกับกาวนะครับ ลบกับกาว โอเคแล้วเราก็จะปล่อย แรงดัน 500 โวลต์เหมือนเดิมนะครับ ไปปุ๊บค่าความต้านทานได้ 550 เมกะโอห์มเหมือนกันนะครับ ก็แสดงว่าอะไรแสดงว่าตอนนี้สาย PV นะครับขั้วบวกขั้วลบความเป็นฉนวนได้ไม่มีการช็อตหรือ leak ถึงกันนะครับสาย PV ขั้วบวกกับกาวนะครับขั้วลบกับกาวนะครับความต้านทานได้ความเป็นฉนวนได้นะครับก็แปลว่าการเดินสายของเราร้อยท่อลงมาเนี่ยไม่มีการ leak ไม่มีการขาดนะครับ โอเคเราจะทำอย่างนี้เหมือนกันนะครับทั้ง PV string ที่ 1 แล้วก็ PV string ที่ 2 นะครับเพื่อให้ได้มาตรฐานตามวสทที่กำหนดไว้ ในส่วนของสาย AC นะครับที่เราเดินอยู่บนฝ้านะครับเราก็จะใช้ท่อเหล็กทั้งหมดนะครับ ท่อเหล็กเป็นเฟล็กนะครับ เดินมาเชื่อมต่อระหว่างตัวนู้นจะเป็นตำแหน่งติดตั้งอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็เดินสายมาที่ตู้MDB ของลูกค้านะครับตัวนี้ด้านล่าง เราจะใช้ท่อเหล็กทั้งหมดเลยนะครับเพื่อป้องกันอนาคต หนูจะไม่สามารถกัดท่อตัวนี้ได้นะครับเพื่อความคงทนแล้วก็อายุการใช้งานระยะยาวครับ ค่อยๆจ่ายกระแสเพิ่มขึ้นเราจะเห็นมิเตอร์ค่อยๆหมุนช้าลงนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรายังไม่ได้เซตกันย้อนมิเตอร์จะค่อยๆหมุนถอยหลัง
ไม่ถอยหลัง อันนี้คือ
หมุนถอยหลัง
ผลิตเกินที่เราใช้
หมุนถอยหลังใช่หมุนถอยหลังตอนนี้แปลว่าอะไรแปลว่าแผงจากโซลาร์เซลล์ผลิตไฟลงมา มากกว่าที่เราใช้
เออ
มันก็เหลือตอนนี้เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เซตกันย้อนนะครับมันก็หมุนถอยหลังแต่ว่าหลังจากที่เราทำโครงการโซลาร์ภาคประชาชนก็คือขายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไอไฟส่วนที่เกินตรงนี้เราก็จ่ายคืนเข้าไประบบการไฟฟ้าเราก็สามารถขายไฟตรงนี้ได้ด้วย การไฟฟ้าเขาให้เราหน่วยที่หน่วยละ2.20 บาทนะปัจจุบันตอนนี้นะครับ
แล้วอันนี้คือบริษัทดำเนินการให้หมดเลยเหรอฮะ
ทำดำเนินการให้หมดเลยครับ
เชื่อมกับ PAEA ใช่ไหม
เชื่อมกับ EA ใช่ตรงนี้เขต EA เราก็เชื่อมต่อด้วยนะครับ
เหรอคือหมายถึงดำเนินการทุกอย่าง ลองก่อนนะเราจะตาม
แต่ อาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงครับเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้มันติดโควิดหน่วยงานต่างๆปิดหมด
เออเออ เออ แต่เขาไม่ได้มาจับมาอะไรใช่ไหม
ตอนนี้
คือดำเนินการ
ไม่จับเดี๋ยวจากหลังติดตั้งเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะดำเนินการเรื่องขอขายไฟให้
เออ เออเออ
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะเซตกันย้อนไว้ก่อนแปลว่าผลิตมาเหลือตอนนี้มันก็จะไม่หมุนถอยหลัง
เออ
นะครับเดี๋ยวเราไปเซตข้างบนกัน
มันก็จะค้างอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าเหลือ
มันก็จะหยุดนิ่ง
หรือนิ่งโอเค
แต่อาจจะหมุนเดินหน้าเอื่อยๆแต่เราไม่เห็นมิเตอร์หมุนถอยหลัง
เออเออ
นะครับ
PEA ENCOM Smart Solution สนับสนุนให้ทุกครัวเรือนมีโรงไฟฟ้าเป็นของตัวเอง